ไม่เหรอ
อะไรอ่ะ
แต่นิดนึงนิดนึง กิน
คลายคืนคลายคืนอิ่ม
ยังไง
แล้วมึงเอา
กลับเข้าไปเลย
นี่พกติดไปขี่
เชฟจ๋า
ตั้งใจมากเลยทีแรกจะให้เป็นเป็นอะไรอูคูเล
อะไรอ่ะ
เชฟจ๋าจ๋าจ้าก่อนเร็ว
จ๋า
จ๋าจ๋าจ้า
จ๋า จ๋า
เชฟจ๋า
จ๋าจ๋า อย่าทำหน้างงเนี่ย
เดี๋ยวรู้
จ๋าจ๋า
ของเดิม ครั้งแรกมันเป็นไอ้นี่เว้ย
งงงง
ทำแล้วเหรอ
ทำแล้ว
ไอ้ชวนกูไปกูไม่ว่า
ทำคนเดียวเลยเหรอ
ไปกับมัน เยี่ยมันกูไปเอารถต่อไป
เชฟจ๋าเร็ว
ต่อไป
เดี๋ยวแล้วเหรอ
เข้า
จ้า
มีรถต่อไอ้เหี้ย ไปเอารถต่อที่บ้านบ้านต่อหกโมงเช้าพอนกำลังอาบน้ำเตรียมเตรียมตัวกำลังจะนอนคือเล่นเกมมาทั้งคืนมันเพลียมากแล้วอาบแล้วอากาศมันกำลังร้อนมากเลยช่วงนั้นอ่ะ ปากแป้งขาวจั๊วเลยทำแบบมึงเลยวะ ไปไหนวะพี่ไปแถวนี้แป๊บเดียว แล้วก็ไอ้เหี้ยไร้คอนอ่ะ